ครับผมวันนี้นะครับช่องรถมือสองสุโขทัยนะครับมีรถ ISUZU TFR นะครับ SLX นะครับปี 39 นะครับตัวพิเศษนะครับหรือว่าโฉมหน้าหนูนะครับผมเดี๋ยวเราดูเล่มกันนิดนึงนะครับผมดูเล่มนะครับจดปี 39 นะครับป้ายทะเบียนบว 8252 นะครับผมจังหวัดกำแพงเพชรนี่นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราพาชมตัวรถโดยรวมรอบคันนะครับผมตัวรถโดยรวมรอบคันนะครับสีสันนะครับ 80-90% นะครับคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเป็นสีเดียวนะครับตัวพิเศษนะครับรุ่นนี้ทำออกมาสีเดียวนะครับโอเคครับทรงสวยนะครับน่าใช้งานนะครับใส่ล้อแม็กมาให้เลยนะครับผม เดี๋ยวดูรอบๆนะครับผม รถดูบางๆนะครับผม ด้านหลังนะครับโอเคสวยงามครับกระบะแม็กไลเนอร์มีให้นะครับ ยางอะไหล่มีให้ครับผม ดูรอบคันนะครับคันนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูภายในนะครับห้องเครื่องและช่วงล่างนะครับผม หากใครหาอยู่นะครับรถประหยัดน้ำมันนะครับผม เครื่อง 2,500 นะครับไดเรกนะครับระบบปั๊มสายนะครับตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะครับไม่มีระบบคอมพิวเตอร์นะครับผม ซ่อมไม่ยุ่งยากนะครับผมไม่จุกจิกนะครับ แผงประตูสวยครับแผงประตูเดิมๆครับผม หน้าปัดเรือนไม้นะครับใช้ได้นะครับทุกจุดนะครับ เรือนไม้ประมาณ 200,000 กิโลนะครับผม ดูคอนโซลสวยนะครับไม่แตกไม่หักนะครับผม ดูประตูด้านซ้ายนะครับ สวยๆนะครับ ไม่ช้ำนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราดูเบาะนะครับฝั่งคนขับนะครับเป็นเบาะสักหลาดนะครับผมเป็นเบาะผ้าเบาะสักหลาด สวยครับไม่ฉีกไม่ขาดนะครับมีร่องรอยตามการใช้งานนะครับเบาะแบบนี้นะครับเวลาตากแดดแล้วไม่ร้อนก้นดีนะครับผม โอเคเดี๋ยวดูด้านบนนะครับผ้าหลังคานะครับ โอเค ผ้าหลังคาไม่ขาดนะครับผมด้านหลังนะครับเป็นเบาะ ด้านหลังก็เป็นของเขาแล้วนะครับอีซูเนาะโอเค เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้เจ้าของก็แต่งนะครับใส่เบาะสีแดงมาครับหนาๆนะครับนุ่มๆเลย ทำมาให้นุ่มยิ่งขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเราดูช่วงล่างกันนิดนึงนะครับผม ช่วงล่างครับผมคัสซี สวยครับไม่ผุครับผมหมายเลขคัสซีคมชัดนะครับผม โอเค ดูเฟืองท้ายนิดนึงนะครับผม ใส่ล้อแม็กมาหนาๆเลยคันนี้ โอเคครับเฟืองท้าย แห้งๆครับผม ไม่หยดไม่เยิ้มนะครับ โอเคครับผม ยางไหลมีให้นะครับผมฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับผม ฟังเสียงนะครับเดินเบารอบเครื่องนะครับผม เดี๋ยวเราดูตามซอกตามมุมนะครับ ครับ สวยมากนะครับ หน้าเดิมๆนะครับสวยๆครับผม รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ ครับ เดี๋ยวไปทดลองขับที่ดูนะครับผมเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมกันนะครับ ครับผมทดสอบนะครับ ISUZU TFR นะครับหน้าหนูปี 39 นะครับเดี๋ยวเราดูหน้าปัดเรือนไมล์กันนิดนึงนะครับผม หน้าปัดเรือนไมล์นะครับขึ้นนะครับผมใช้ได้ทุกจุดนะครับเลขไมล์นะครับประมาณ 200,000 กิโลนะครับผมคันนี้ โอเคผมขับมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับผม ใช้ความเร็วอยู่ที่ 80-90 นะครับผมเดี๋ยวเราก็เช็คศูนย์กันสักนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวรอให้ถนนเรียบๆนิดนึงนะครับผม โอเค เดี๋ยวเช็คศูนย์หน่อยนะครับผม ศูนย์ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับถือว่า โอเคอยู่นะครับผม ใช้ได้ครับศูนย์ก็ถือว่า สภาพนี้นิ่งๆเลยนะครับผมรถเก่านะครับก็ถือว่าโอเคนะครับความเร็ว100นะครับผมโอเคครับผม ฟังเสียงนะครับเฟืองท้ายนะครับเฟืองท้าย ไม่หอนนะครับเฟืองเกียร์ก็ไม่หลุดนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับคอนโซลไม่แตกไม่หักไม่มีรอยขีดขูดนะครับแอร์เย็นเลยนะครับผมคันนี้แอร์เย็นเลย เดี๋ยวข้างหน้านะครับลองวิ่ง ทางรอยต่อนะครับระหว่าง ลาดยางกับถนนคอนกรีตนะครับผม โอเค ช่วงล่างดีนะครับผม ช่วงล่างดีนะครับ ปกตินะครับผม นิ่มๆนะครับ อัตราเร่งก็ดีนะครับแตะก็มาเลยคันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ทางก็ สูงๆโดดๆนะครับ ผมก็ปล่อยมือนะครับก็โอเคนะครับผม ใช้ได้นะครับผม โอเค ครับผมหลังจากที่ได้ทดลองขับนะครับรถ ISUZU TFR นะครับคันนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ SLX นะครับปี 39 หรือว่าโฉมหน้าหนูนะครับคันนี้ทำออกมาเป็นพิเศษเลยนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับเป็นโฉมสุดท้ายของ TFR นะครับ ทรงสวยเลยคันนี้นะครับหลังจากที่ได้ทดลองขับนะครับ ระบบนะครับเฟืองท้ายเฟืองเกียร์นะครับไม่หลุดไม่ห่อนะครับอัตราเร่งดีนะครับภายในแอร์เย็นนะครับช่วงล่างดีนะครับสวยๆเลยบอดี้ก็สวยนะครับทันสมัยนะครับผมไม่เชยนะครับคันนี้ก็ คลาสสิกนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นรถคลาสสิกอีกคันหนึ่งเลยครับผม ลอนกระบะก็สวยนะครับคันนี้มีแม็กไลเนอร์ให้นะครับ หากพี่ๆนะครับสนใจนะครับ ID Line นะครับ 085-379-2785 นะครับ ขอดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรือว่าจะดูรถตัวจริงนะครับก็ add ไลน์นะครับมาได้เลยนะครับช่องทางนี้นะครับเรา สนับสนุนนะครับให้เปิดกล้องดูตัวจริงนะครับ เดี๋ยวขอเปิดราคาเลยครับ ISUZU TFR นะครับโฉมหน้าหนูคันนี้ครับเปิดราคาอยู่ที่ 118,000 บาทนะครับ 118,000 บาทพร้อมส่งไม่เกิน400 โลนะครับ หากไม่อยากพลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่องรถมือสองสุโขทัยนะครับให้พี่ๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องรถมือสองสุโขทัยวันนี้สวัสดีครับ